ประเทศนี้อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเล แต่กลับไม่เคยกลัวน้ำท่วมเลย คุณเชื่อไหม นี่คือเนเธอร์แลนด์ ประเทศที่แทบจะจมน้ำได้ทั้งประเทศ แต่พวกเขาไม่ได้สร้างกำแพงสูงขึ้นเรื่อยๆนะ พวกเขาคิดสิ่งที่ทั้งโลกต้องตะลึง โดยการสร้าง Delta Works เขื่อนอัจฉริยะยาวนับร้อยกิโล ใหญ่มหึมาจนได้ชื่อว่าสิ่งมหัศจรรย์ทางวิศวกรรมของโลก ต่อให้น้ำทะเลจะสูงแค่ไหน ประตูน้ำก็ปิดได้ภายในไม่กี่นาที แต่ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ เขายอมให้น้ำไหลเข้ามาในประเทศ แล้วย้ายคนออกจากพื้นที่เสี่ยงเพื่อให้ทุ่งรับน้ำ เขาไม่ได้สู้กับน้ำ แต่อยู่ร่วมกับมันอย่างชาญฉลาดที่สุดในโลก บางเมืองเขาสร้างบ้านลอยน้ำไปเลย น้ำขึ้น บ้านก็ลอยขึ้น น้ำลง บ้านก็ลง ไม่มีปัญหาน้ำท่วมให้กวนใจและกวนเงินอีกต่อไป เนเธอร์แลนด์พิสูจน์ให้โลกเห็นแล้วว่า เราอาจหยุดฝนไม่ได้ แต่เราสร้างเมืองที่ไม่กลัวน้ำได้ อยากดูแบบเจาะลึกกว่านี้เข้าไปชมในช่องได้เลยครับ